มาทอดปลาทูกันค่ะเพื่อนๆทอดปลาทูกินข้าวยำเว้นค่ะ ปลาทูมันแม่กองเด้อค่ะ ปลาทูมันแม่กองนะคะ ซื้อมาสองตัว มันมันค่ะเพื่อนๆยังมันเลย เข่งละห้าสิบบาทยังมันเลยค่ะ มาทอดกันเลยค่ะมาทอดกันเลยโตใหญ่ๆอ้วนๆนี่ ปลาทูมันแม่กอง งามงามค่ะงามงาม ทอดกินข้าวเที่ยงจ้าทุกคน ทอดปลาทูกินข้าวเที่ยงเลยค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมากินปลาทูทอดน้ำกันเด้อนี่ แล้วก็มีเมนูแกงขี้เหล็กค่ะ ซื้อมาถุงละห้าสิบบาทค่ะ แกงขี้เหล็ก เราก็จะมาอุ่นแกงขี้เหล็กนะคะกินกับปลาทูทอด ใส่หม้อก่อนอุ่น อุ่นกินห่อนๆเนาะซื้อมานี่ แกงขี้เหล็กแกงกะทิด้วยค่ะแกงกะทิ มาอุ่นกันเลยค่ะมาอุ่นกันเลยเอานี่ออกก่อนนี่ แกงขี้เหล็กนะคะมาตั้งเตา เปิดแก๊สค่ะเปิดแก๊ส อ่ากลับด้านแล้วกลับด้านทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะปลาทู ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะปลาทูทอด งามงามค่ะงามงาม ปลาทูปลาทูแม่กองเด้อนี่ปลาทูมันแม่กอง อันนี้ก็แกงขี้เหล็กได้ค่ะซื้อมาเด้อนี่แกงขี้เหล็กนะคะแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก แกงกะทิคนไทย แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะแกงขี้เหล็ก เราก็จะมาทอดปลาทู ทอดปลาทูกินกับแกงขี้เหล็กปลาทูนี่ทอดบ่โดนหรอกค่ะเพราะว่ามันสุกมาแล้วเนาะ ทอด น่ากินน่ากินปลาทูมันค่ะ กินกับแกงขี้เหล็กเนาะ แกงขี้เหล็กก็เริ่มเดือดแล้ว มา แกงกะทิด้วยค่ะกินกับขนมจีนเนาะ ซื้อขนมจีนมาครึ่งกิโลค่ะ มากินแกงกะทิน้ำกันเด้อแกงขี้เหล็กนะคะอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ มื้อนี้เมนูแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กคนไทยมันก็แซ่บอยู่ค่ะ ปลาทูก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อนี่ปลาทูนี่ปลาทูมันเด้อนี่ปลาทูมันแม่กลองค่ะ ปลาทูมันแม่กลองอะ แกงขี้เหล็กมันๆเนาะ มากินน้ำกันเด้อค่ะมากินน้ำกันค่ะ หาชามก่อนหาชาม ให้มันร้อนให้มันเดือดเต็มที่ก่อนค่ะแกงขี้เหล็กนี่เอามาเทใส่ถ้วย เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วค่ะ กินแกงขี้เหล็กน้ำกันจ้าทุกคน ปลาทูมันแม่กลองน่ากินเด้อ เริ่มสุกแล้วค่ะเริ่มสุกแล้วปลาทูนี่มันสุกมาแล้วเนาะมันเป็นปลาทูหนึ่งเนาะ มันเป็นปลาทูหนึ่งค่ะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ ทอดปลาทูค่ะทอดปลาทู อันนี้ก็มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ซื้อมาสี่ลูกนี่หวานเจี๊ยบเลยน้ำดอกไม้นะคะ เหลืองได้ที่แล้วปลาทูมัน ปลาทูมันยายไก่นะคะเหลืองได้ที่แล้วค่ะ น่ากินบ่ ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะปลาทู มันๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ อ่ะ สุกแล้วเด้อสุกแล้วปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อนค่ะให้มันแห้งน้ำมัน ให้มันแห้งน้ำมันเนาะค่ะ สุกแล้วปลาทูของยายไก่สุกแล้วนะคะรอแกงก่อนค่ะรอแกงก่อน แกงขี้เหล็ก สุกแล้วเดือดได้ที่แล้วค่ะทุกคน แกงขี้เหล็กของยายไก่ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลย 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 ปิดหัวแก๊สพร้อมย้ายกระทะมาตรงนี้ ย้ายกระทะมาตรงนี้ค่ะ ตักใส่ชามค่ะ ตักใส่ชามเลยนะคะ ร้อนๆ อร่อยอร่อยจ้า แกงขี้เหล็กได้ซื้อมาด้วยนี่ แกงกะทิค่ะ แกงกะทิ ขนมจีนก็มี ข้าวสวยก็มีค่ะ เป็นจังใดเป็นตาแซ่บบ่ไปเอาขนมเส้นก่อน ขนมจีนของเราก็มีนะคะ ครึ่งกิโล มา มีขนมจีนด้วย มากินขนมจีนด้วยกันนะคะ นี่ขนมจีนก็มีครึ่งกิโล ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แกงขี้เหล็กร้อนๆ ปลาทูทอด อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน มากินข้าวน้ำกันเด้อ